Do you seek redemption?
ผมว่าหลายสิ่งที่คนดู Transformer The Last Knight ดูมาแล้วรู้สึกคล้ายๆกันอย่างหนึ่งก็คือ Transformer ภาคนี้ไปไกลเหลือเกินครับ ย้อนไปถึงยุคกลางลามไปถึงเรื่องของกษัตริย์อาเธอร์กับอัศวินโต๊ะกลมเลยแหละครับ บอกเอาไว้ก่อนนะครับว่าพวกเขาไม่ได้เลอะเทอะนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Transformer ภาคนี้
Thousand years.
เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกครับที่ Transformer ถูกผูกเข้ากับเรื่องราวของอัศวินโต๊ะกลม ใน Transformer ฉบับการ์ตูนทางโทรทัศน์นะครับมีตอนที่มีชื่อว่า A Decepticon Rider in King Arthur Court ซึ่งออกอากาศในยุค 80 นะครับเรื่องราวของหุ่นยนต์แปลงร่าง Transformer กับกษัตริย์อาเธอร์เคยเกิดขึ้นมาแล้วใน Transformer ฉบับการ์ตูนครับ และแน่นอนครับหุ่นที่โผล่มาในการ์ตูนจะต้องมีการถูกผลิตออกมาเป็นของเล่นขายอยู่ในตลาดให้เราได้เล่นกันครับอย่างตัวนี้ที่มันมีชื่อว่า OTS 04 War Dog ของเล่นที่มีหน้าตาเป็นยานพาหนะแต่สามารถดัดดัดบิดบิดแปลงแปลงให้มันกลายเป็นหุ่นยนต์แบบนี้ได้ครับ แฟนๆ Transformer น่าจะรู้ดีครับว่าก่อนที่มันจะเป็นหนังฟอร์มยักษ์อย่างที่ให้เราได้ดูเนี่ยมันเป็นของเล่นขายดีของบริษัท Hasbro มาก่อนครับ ซึ่งอย่างที่บอกครับ Transformer คือของเล่นขายดีของบริษัทและเป็นพระเอกของบริษัทก่อนที่หนังจะเข้าฉายยาวนานถึง 20 ปีแต่ถ้าเราเปรียบเทียบนะครับยอดขายของเล่น Transformer ก่อนที่จะมาเป็นหนังกับหลังจากที่หนังของ Michael Bay เข้าฉายจนกลายเป็นจักรวาลแบบนี้ ไอของเล่นที่มาจากหนังเรื่องนี้มันทำเงินให้กับ Hasbro แบบทวีคูณเลยครับแต่ณวันนี้ไหนๆจะพูดถึงของเล่นทั้งทีอย่ามัวเสียเวลาพูดถึง Transformer แต่เรื่องเดียวครับไปดูกันครับว่า 10 อันดับของเล่นขายดีจากหนังฟอร์มยักษ์ที่ขายดีที่สุดเป็นเรื่องอะไรบ้างแล้วเขาขายกันได้เท่าไหร่ อันดับ 10 The Avengers ของเล่น Avengers อยู่ในบริษัทเดียวกับ Transformer ครับ Hasbro และที่ผมกำลังพูดถึงคือของเล่นที่เป็นดีไซน์ตามแบบฉบับของภาพยนตร์ที่เข้าฉายครับตั้งแต่ตุ๊กตาฮีโร่ตัวต่างๆ หรือของเล่นอื่นๆครับ ซึ่งถ้าว่ากันตามตรงนะครับ Hasbro ซื้อลิขสิทธิ์ของเล่น Avengers พวกนี้มาเพื่อเก็บกระแสตามหนังที่เข้าฉายเท่านั้นครับไม่ได้มีการทำการตลาดหรือไม่ได้มีการโปรโมทเข้มข้นเหมือนอย่างของเล่นตัวอื่นๆของบริษัท นั่นจึงทำให้ถึงแม้ว่า Avengers จะเป็นหนังที่ทำรายได้ถล่มทลายแทบจะสูงที่สุดของปีแต่รายได้ของของเล่น Avengers กลับทำรายได้รวมๆกันประมาณ150 ล้านเหรียญสหรัฐมันก็เป็นตัวเลขที่ไม่น้อยนะครับแต่ลองเปรียบเทียบกับเรื่องอื่นดูสิครับ อันดับ 9 Spider-Man Marvel คงจะต้องขอบคุณ Spider-Man ฉบับภาพยนตร์จริงๆนะครับ เพราะหลังจากที่หนังฉบับโทบี้แม็กไกวร์เข้าฉาย จนกลายมาถึงฉบับที่แอนดรูว์ การ์ฟิลด์รับบทเป็นปีเตอร์พาร์เกอร์ เพราะว่าตามความเป็นจริงเนี่ยไอของเล่นสไปดี้เนี่ยเขาทำกันมาเป็น 10 ปีแล้วครับ อย่างที่เห็นครับ ซึ่งมันก็ค่อยๆจะแผ่วลงตามปกตินั่นแหละครับ แต่ไอของเล่นสไปเดอร์แมนไอแมงมุมสามารถกลับมาบูมและขายดีเป็นเทน้ำเทท่าได้ หลังจากที่สไปเดอร์แมนของแซมไรมี่เข้าฉายตั้งแต่ปี 2002 ครับ ซึ่งรวมแล้วหนัง Spider-Man ทำรายได้จากการขายของเล่นไปประมาณ 155 ล้านเหรียญสหรัฐครับ และแน่นอนครับ ฝั่งของเล่นเขาก็เตรียม Spider-Man Homecoming ไว้พร้อมแล้วเช่นกัน อันดับ 8 Despicable Me Despicable Me มาพร้อมกับสุดยอดตัวละครขโมยซีนอย่างไอ้พวกมินเนี่ยนตัวเหลืองครับ แต่ตอนที่หนังภาคแรกเข้าฉายในปี 2010 สิ่งที่หนังต่อยอดจากงานภาคแรกก็คือ การขายสิทธิ์ไปเป็นสินค้าที่ระลึกเท่านั้นครับ หลายคนจำได้นะครับ ว่าตอนนั้นไอ้ของที่ระลึกไอ้มินเนี่ยนตัวเหลืองๆเนี่ยมันขายดีและประสบความสำเร็จขนาดไหน ไม่ต้องพูดถึงต่างประเทศครับ เฉพาะไอ้เมืองไทยบ้านเราเนี่ยก็มีคนวิ่งเข้าวิ่งออกร้านฟาสต์ฟู้ดเพื่อที่จะเอามินเนี่ยนเพื่อให้ครบทุกแบบให้ได้ครับ พอภาคแรกเป็นแบบนั้น นั่นทำให้เราเริ่มเห็นของเล่นที่มีหน้าตาเป็นไอตัวเหลืองแบบนี้ออกมาวางขายอยู่เต็มร้านขายของเล่นไปหมดครับ ขนาดที่ว่า
New weapon you ordered.
ไอ้ปืนที่อยู่ในเรื่องกระบอกนี้ fart gun หรือปืนตดที่เราเห็นในเรื่อง ก็มีการผลิตกันออกมาขายจริงๆครับแล้วขอโทษนะครับไอ้ปืนตดกระบอกนี้นี่แหละครับมันคือหนึ่งในของเล่นที่ขายดีที่สุดจากภาพยนตร์เรื่อง Despicable Me ภาค 2 ซึ่งรวมๆแล้วนะครับของเล่นจากตระกูล Despicable Me ทำรายได้มากถึง 230 ล้านเหรียญสหรัฐ อันดับ 7 Batman งานตั้งแต่ Batman Begins มาจนถึง Dark Knight ไปจนถึง Dark Knight Rises ของ Christopher Nolan ดูจะเป็นงานแบทแมนที่ค่อนข้างจะดูตึงเครียดนะครับ แต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับว่างานแบทแมนเครียดของ Christopher Nolan ชุดนี้ มันปลุกกระแสของเล่นแบทแมนขึ้นมาได้เป็นอย่างดีครับ อย่างแบทโมบิลที่สามารถเปลี่ยนเป็นฉากก็อตแทมซิตี้ได้อย่างที่เราเห็นนี้ครับ หรือมาต่อใน Dark Knight เราก็ได้เห็นแบทโมบิลที่สามารถปล่อยรถมอเตอร์ไซค์ Batpod ออกมาได้แบบนี้ มาที่ Dark Knight Rises โอ้โหเพียบเลยครับ ที่สำคัญที่สุดนะครับไอเรื่องของเล่นจากแบทแมนในชุดของคริสโตเฟอร์โนแลนเนี่ยมันมีหุ่น figure ออกมาจำนวนมากครับนั่นก็คงเป็นเพราะว่าการตีความแบทแมนของคริสโตเฟอร์โนแลนเขาตีความตัวละครต่างๆออกมาได้อย่างน่าสนใจและน่าตื่นเต้นครับไม่ว่าตัวไหนมันก็ดูดีทั้งนั้นครับถ้าทำออกมาเป็น figure โมเดลอย่างที่เราเห็นนี้ นั่นแหละครับสาเหตุที่ทำให้แบทแมนตั้งแต่ Batman Begins จนถึง Dark Knight Rises ภาคที่ 3 มีการผลิต figure โมเดลออกมาเป็นตัวละครแทบจะทุกตัวละครเลยครับแล้วทุกตัวละครที่ผมว่านี่เขาไปทุกตัวละครจริงๆนะครับมีกระทั่ง figure โมเดลของสารวัตรกอร์ดอนจอห์นเบลก หรือกระทั่งพ่อบ้านอย่างอัลเฟรดเอง ก็มี figure โมเดลออกมาครับ และต้องบอกครับว่าหุ่นโมเดลพวกนี้มันคือ Adult Collection หรือพูดง่ายๆมันเป็นของเล่นก็จริงครับแต่เจตนาของมันคือของเล่นในการสะสมสำหรับผู้ใหญ่ครับนั่นทำให้ของเล่นแบทแมนในชุดของ Batman Begins จนถึง Dark Knight Rises มันคือของเล่นที่สามารถขายได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ไปจนถึงคนแก่ทำให้ของเล่นแบทแมนในชุดนี้ขายดิบขายดีทำเงินสูงถึง245ล้านเหรียญสหรัฐครับ อันดับ 6 Teenage Mutant Ninja Turtle
Ninja Turtles in theaters August 8th.
ของเล่นนินจาเต่าก็ขายดีเช่นกันครับทำรายได้รวมถึง450ล้านเหรียญสหรัฐ แต่ตัวเลขนี้ผมว่าให้เครดิตหนัง2ภาคที่เพิ่งจะเข้ามาไม่ได้ 100% นะครับเพราะส่วนมากหลังจากหาข้อมูลแล้ว ของเล่นนินจาเต่าที่มันขายดิบขายดีมันเป็นดีไซน์จากแอนิเมชันซะมากกว่าครับซึ่งการ์ตูนแอนิเมชันฉบับนี้นี่แหละครับที่มีการปรับหน้าตาของนินจาเต่าให้มันดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นและทำรายได้ในการขายของเล่นสูงถึง450ล้านเหรียญสหรัฐซึ่งส่วนใหญ่ผมว่าไม่น่าจะมาจากดีไซน์ของภาพยนตร์นะครับ อันดับ 5 Toy Story
Buzz Lightyear, I come in peace.
อันนี้ของตายเลยครับ Toy Story
Toy Story
เพราะหนังเองก็พูดถึงตัวละครซึ่งเป็นของเล่นอยู่แล้วครับฉะนั้นเด็กคนไหนได้ดูก็คงจะต้องอยากได้ของเล่นในเรื่องกลับบ้านติดไม้ติดมือไปบ้างล่ะครับ
Buzz Lightyear and Woody figures are
อย่าว่าแต่เด็กเลยครับงานนี้ผู้ใหญ่เองยังเอาตัวแทบไม่รอดครับ
Move, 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 move!
ซึ่งความเป็นจริงแล้วการเป็นของเล่นจากดิสนีย์มันมีต้นทุนอยู่ครับ นั่นก็เพราะว่ามีการบันทึกเอาไว้นะครับว่าก่อนที่ Toy Story จะเข้าฉายของเล่นแทบจะทุกชิ้นที่ทำจากตัวละครในหนังขายดีของดิสนีย์ มีค่าเฉลี่ยครับว่าแต่ละตัวสามารถขายได้สูงถึงประมาณตัวละ 250,000 ชิ้นต่อตัวละครดังนั้น ทั้งตัวละครหลักตัวละครย่อยตัวละครที่เป็นสีสันจาก Toy Story รวมๆทั้ง3ภาคมันเยอะมากมายมหาศาลแบบนี้ไม่แปลกละครับถ้าของเล่นจากหนังซึ่งพูดถึงของเล่นอย่าง Toy Story มันจะทำรายได้สูงถึง 2,400 ล้านเหรียญสหรัฐ อันดับ 4 Transformer
With sleek black and yellow detailing.
จากของเล่นมากลายเป็นหนัง แล้วก็กลับเอาดีไซน์หนังกลับไปขายเป็นของเล่นอีกที นี่แหละครับ สมการในแบบของ Transformer หนังที่ผมจะเรียกมันว่าหนังขายของเล่น 100% ครับ เรียกว่าเฉพาะภาคล่าสุดนะครับ ภาคเดียว Transformer The Last Knight มีการออกแบบของเล่น ซึ่งมาจากหนังภาคนี้ภาคเดียว รวมแล้วสูงถึง 35 แบบนะครับ ซึ่งถึงแม้ว่า Transformer จะกินบุญเก่าซึ่งมีต้นทางเป็นของเล่นอยู่แล้ว แต่ก็ต้องยอมรับครับว่าหนังฉบับของ Michael Bay กับการออกแบบหุ่นยนต์ Transformer แบบใหม่ๆ ละเอียดยิบแบบนี้ มันกระตุ้นยอดขายของเล่นหุ่นยนต์ชุด Transformer ขึ้นมาได้ดีจริงๆครับ และนั่นแหละครับทำให้ Transformer มียอดขายของเล่นสูงถึง 3,000 ล้านเหรียญสหรัฐ อันดับ 3 Frozen
Anna and Elsa skate around.
Frozen คือการ์ตูนที่ทำรายได้ระดับ 1,200 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ขึ้นแท่นหนึ่งในหนังการ์ตูนที่ทำเงินสูงสุดตลอดกาลครับ ฉะนั้นดิสนีย์เองรู้ดีครับ เขาควรจะจัดการอย่างไรกับแผนกของเล่น
To skate around.
พวกเขาออกแบบของเล่นมาสารพัดเลยครับ ที่ติดตราแล้วก็เป็นของเล่นที่มีดีไซน์มาจากภาพยนตร์เรื่อง Frozen ทั้งตุ๊กตาเอลซ่าซึ่งร้องเพลงได้ ปราสาทฝาแฝดของแอนนาและเอลซ่า
Worlds in one, a sight for each sister is twice as much fun.
ปราสาทน้ำแข็งที่เต็มไปด้วยลูกเล่น
Comes down to say hello.
ตุ๊กตาโอลาฟพูดได้
Hi, everyone.
ของเล่น pop-up ซึ่งมีหน้าตาเป็นโอลาฟ
Experience.
รวมๆแล้วถ้าดูจากข้อมูลของ Disney Store นะครับ มีของเล่นจากหนังเรื่อง Frozen มากถึง 35 แบบครับ นั่นทำให้ยอดขายของเล่นเรื่อง Frozen สูงถึงประมาณ 5 เท่าของรายได้หนังครับ นั่นก็คือราวๆ 5,300 ล้านเหรียญสหรัฐ อันดับ 2 Cars Cars ภาค 1 ทำรายได้ประมาณ 460 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่ไม่น้อยครับ แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับหนังแอนิเมชันจาก Pixar Studio ด้วยกัน แต่ทำไมภาพยนตร์เรื่อง Cars เรื่องนี้จึงถูกทำภาคต่อแบบสร้างแล้วสร้างอีกอยู่ได้นะครับ จนขนาดที่ว่า Cars ภาค 3 ที่เพิ่งจะเข้าฉายไป กลายเป็นหนังที่ทำเงินต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Pixar Studio หรือพูดง่ายๆ ขาดทุนครับ แต่ยังไงหนังเรื่องนี้ก็ยังจะมีแววมีภาคต่อ แถมยังมีการต่อยอดมาเป็นเรื่อง Planes อีกครับ เหตุผลเดียวสั้นๆ ง่ายๆ นั่นก็เพราะ ของเล่นจากหนังเรื่องนี้มันขายดีมากครับ ของเล่นจากหนังเรื่อง Cars ถูกออกแบบมาเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็เต็มไปด้วยความสร้างสรรค์ ไม่ใช่เป็นแค่โมเดลรถจากที่เห็นในเรื่องอย่างเดียวครับ เขาออกแบบมาสารพัดจริงๆครับ ดูอย่างรถคันใหญ่คันนี้ครับ ที่มันสามารถถอดออกมาเป็นแรมป์ให้กระโดดได้
Lean down the ramp and hit the jump.
หรือว่ารถบังคับที่เป็นตัวละครจากหนังเรื่องต่างๆ ก็ <laughs> โอ้โหลูกเล่นเพียบ ครับ
All right, now let's race. Straight line speed. Woohoo!
หรือกระทั่งใน Cars ภาคที่ 3 ภาคล่าสุดนี้ ก็มีการออกแบบของเล่นที่มีหน้าตาเป็นตัวละคร Lightning McQueen ที่สามารถกำหนดทิศทางการเคลื่อนที่ของมันได้อย่างอิสระครับ นี่แหละครับ ลูกเล่นต่างๆ นานากับความสร้างสรรค์ของของเล่นที่มาจากภาพยนตร์เรื่อง Cars ทำให้หนังชุดนี้ซึ่งทำเงินจากการฉายรวมๆกัน 3 ภาคประมาณพันล้านเหรียญสหรัฐ แต่ของเล่นจากเรื่อง Cars ทำเงินทำรายได้รวมๆจากการขายของเล่นไปแล้วประมาณ 10,000 ล้านเหรียญสหรัฐ นี่แหละครับ เหตุผลว่าทำไม Cars ถึงต้องมีภาคต่อ อันดับ 1 Star Wars ของเล่น Star Wars ก็มีอายุยาวนานพอๆกับหนังเรื่อง Star Wars นั่นแหละครับ มาถึงตอนนี้ 7 ภาคหลักกับอีก1ภาคย่อย กินระยะเวลามาก็ฉลองครบรอบ 40 ปีพอดิบพอดีครับ ฉะนั้นอย่างที่เห็นครับ มีของเล่นจากหนังชุด Star Wars ถูกผลิตขึ้นมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ซึ่งนอกจากหนังจะขายดีของเล่นมันก็ต้องขายได้ตามหนังไปด้วย เด็กอยากได้ของเล่นจาก Star Wars ไม่พอ ข้อได้เปรียบของ Star Wars ที่เหนือชั้นกว่าหนังเรื่องอื่นๆ และของเล่นชุดอื่นๆ อย่างมากมายมหาศาลก็คือ ของเล่น Star Wars ไม่ใช่ของของเด็กอีกต่อไปครับ เราเห็นนักสะสมแฟนคลับเดนตายจำนวนมากที่ชื่นชอบในการซื้อการเก็บสะสมของเล่น Star Wars แต่ละคนล้วนมีอายุทั้งสิ้นครับ แล้วแฟนๆ Star Wars เดนตายเหล่านี้นี่แหละครับ ที่เขาซื้อของเล่น Star Wars เก็บสะสมกันแบบว่าทุกชิ้นทุกคอลเลกชันบางคนซื้อชุดหนึ่งไม่ต่ำกว่า 2 กล่อง 3 กล่อง กล่องหนึ่งแกะกล่องหนึ่งไม่แกะกล่องหนึ่งเก็บในตู้ <laughs> เรียกว่าดูกันไม่ออกเลยครับว่าไอ้ที่เห็นอยู่ในบ้านเนี่ยมันบ้านมันห้องของแกหรือว่ามันร้านขายของเล่น Star Wars กันแน่ ซึ่งนั่นแหละครับทำให้ยอดรวมของเล่น Star Wars รวมๆแล้วทำสถิติตลอด 40 ปีนี้เขาขายได้มากมายถึง 12,000 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือว่ามีมูลค่าราวๆ 400,000 ล้านบาทครับ ไอจะเรียกว่าการต่อยอดจากหนังถึงตรงนี้แล้วผมว่ามันก็แปลกๆนะครับ เพราะว่าสำหรับบางเรื่องดูจากรายได้ ผมไม่ค่อยแน่ใจแล้วล่ะครับว่าระหว่างภาพยนตร์กับของเล่น อะไรมันคือผลพลอยได้ของอะไรกันแน่ เพราะถ้าของเล่นขายดีระดับทำรายได้สูงกว่าหนัง 4-5 เท่าแบบนี้ มันคงเข้าข่ายทำหนังเพื่อขายของเล่นแล้วล่ะครับ ฉะนั้นแล้ว ถามว่าผิดไหมถ้าหนังฟอร์มยักษ์หลายๆเรื่องจะลงเอยอีรอบนี้ ไม่ผิดครับ ตราบใดที่มันยังทำรายได้ให้กับเจ้าของหนัง ไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่งก็ตาม เพียงแต่ว่าถ้าจะมองในเรื่องของคุณค่าของความเป็นหนังแล้ว ถ้าจะทำมาขายของเล่นเป็นหลักแบบนี้ อย่าเรียกว่าหนังเลยดีกว่าครับ เพราะเจตนาของหนังมันก็แค่เปิดตัว หรือว่ายั่วน้ำลายให้แฟนๆอยากได้ของเล่นชิ้นใหม่ แบบนี้ผมว่าน่าจะเรียกมันว่าหนังโฆษณาแบบยาวบนจอใหญ่ซะมากกว่าครับ ส่วนไอ้เรื่องที่ว่าเราจะเสียเงินเข้าไปดูหนังโฆษณาขนาดยาวนี้ในโรงหรือไม่ อันนี้ผมว่าทิ้งเอาไว้ให้เป็นเรื่องส่วนบุคคลแบบว่าของใครของมันก็แล้วกันครับ <laughs>